วิดีโอนี้จะสรุปรวมประเด็นสำคัญที่เกี่ยวกับวิวัฒนาการตั้งแต่วิดีโอแรกๆให้เกิดความชัดเจนมากขึ้น เริ่มจากภาพแรก ภาพนี้คือเอฟ แล้วมีการพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ จนในที่สุดมาเดินสองขาได้ก็คือมนุษย์ที่เหลือในปัจจุบัน คือกลุ่มโฮโมเซเปียน คือมนุษย์เรานี่เอง ลองจินตนาการดูว่า วิวัฒนาการก็เป็นกระบวนการอย่างหนึ่ง ที่สิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด มีการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวหน้า เมื่อเวลาผ่านไป วิวัฒนาการกับ Natural Selection เกี่ยวข้องกันเพื่อให้เกิดความเหมาะสม กับสิ่งแวดล้อมที่สิ่งมีชีวิตนั้นๆอาศัยอยู่ หรือเป็นความถี่ที่มีสิ่งมีชีวิตนั้นอยู่ในสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสิ่งมีชีวิต ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นในทางดีเสมอไป แต่สำหรับมนุษย์ วิวัฒนาการทำให้เราดีขึ้น มีสมองใหญ่ขึ้น ทำให้สามารถใช้ความคิดในเชิงเหตุผลได้ดีกว่า นี่ก็เป็นความก้าวหน้าของมนุษย์เมื่อเปรียบเทียบกับมนุษย์ในยุคก่อนๆ และเราก็สามารถทำหลายๆอย่างได้ ในขณะที่เอฟทำไม่ได้ ไม่แน่นะคะว่าในเวลาต่อๆไปอาจได้มนุษย์เหนือมนุษย์ หรือที่เรียกว่า superhuman ก็ได้ ในวิวัฒนาการของมนุษย์ในอนาคต ซึ่งไม่สามารถบอกได้ว่าจะเป็นจริงในเวลานี้ แต่อาจจะคาดการณ์ได้ถึงสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นในประชากรมนุษย์ ในประชากรมนุษย์ ความสำเร็จในการเกิดวิวัฒนาการจะแตกต่างจากความสำเร็จในเชิงสังคม สมมติว่ามีชายคนหนึ่งเป็นคนฉลาดและเก่งมาก เขาเรียนจบปริญญาเอกหรือ พี เอช ดี เป็นแพทย์ก็คือ เอ็ม ดี แล้วก็รวยมาก เป็นคนที่เพียบพร้อม แต่กว่าเขาจะจบปริญญาเอกก็ใช้เวลานานหลายปีในการเรียน เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง อยู่ในเมืองที่มีประชากรหนาแน่น เขาวางแผนจะมีลูกหนึ่งคนกับภรรยาของเขาที่จบปริญญาเอกแล้วก็เป็นหมอเหมือนกันกับเขา ร่ำรวยเหมือนกับเขา และใช้เวลาในการเรียนยาวนานเหมือนเขา เขามีลูกหนึ่งคนกับภรรยาของเขา แล้วก็เป็นสามีภรรยาที่มีความรับผิดชอบสูง เมื่อเปรียบเทียบกับชายอีกคนหนึ่ง ที่มีความรับผิดชอบน้อยกว่า เขามีลูกหนึ่งคนกับผู้หญิงคนที่หนึ่งตั้งแต่อายุสิบสามปี เมื่อเวลาผ่านไป เขามีลูกมากถึงสิบคน โดยมีแม่ไม่ซ้ำกัน ลูกบางคนก็เป็นลูกติดแม่ นี่เป็นสถานการณ์สมมตินะคะ เพื่อใช้เปรียบเทียบกับอีกครอบครัวหนึ่ง แต่อาจจะบอกว่าชายคนนี้แหละ ที่ประสบความสำเร็จในเชิงวิวัฒนาการ มากกว่าอีกคู่หนึ่งมากๆ เพราะชายคนนี้มีความถี่ของยีนในครอบครัวเขามากกว่าอีกครอบครัวหนึ่ง ในที่นี้เราพูดถึงประเด็นความเหมาะสมในด้านสังคม ดูเหมือนว่าครอบครัวหมอมีความเหมาะสมในสังคมมากกว่า เพราะยีนของพ่อแม่คู่นี้ถ่ายทอดไปให้ลูกเพียงหนึ่งคน ลองเทียบกับประชากรของจีนที่มีความถี่ยีนกระจายออกไปในประชากรอื่นๆด้วย เช่นกลุ่มมองโกล ทำให้เกิดนักรบคนเก่งอย่างกุบไลข่านในประชากร ประชากรสองกลุ่มนี้ที่เปรียบเทียบกัน กลุ่มหมอจะมีความถี่ของยีนในยีนพูลลดลงไปเรื่อยๆ แต่อีกประชากรหนึ่งที่มีความถี่ของยีนสูงในยีนพูล ประชากรนี้จะได้นักรบที่เก่งกว่ากรุ๊ปไลข่านก็ได้ในอนาคต สรุปได้ว่าวิวัฒนาการไม่จำเป็นต้องทำให้สิ่งมีชีวิต เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเสมอไป แต่จะขึ้นกับสิ่งแวดล้อมที่มีการคัดเลือกเพื่อให้ได้สิ่งมีชีวิตที่มีความเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมนั้นๆ สิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการก็เพื่อพยายามปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่ณเวลานั้นๆได้ เป็นการเกิดมิวเทชันสะสมไปรุ่นต่อรุ่น มิวเทชันใดที่ยังไม่สามารถอยู่รอดได้ในสิ่งแวดล้อม ก็จะถูกคัดออกไปตามการคัดเลือกโดยธรรมชาติ อีกเรื่องหนึ่งที่จะสรุปก็คือ Intelligent Design ที่ในวิดีโอเรื่องนี้ไม่ได้เปรียบเทียบให้เห็นระหว่าง Intelligent Design กับวิวัฒนาการ ทางด้านซ้ายมือเป็นวิวัฒนาการ ส่วนด้านขวาเป็น Intelligent Design จะสรุปเปรียบเทียบให้เห็นให้ชัดเจนกว่าในวิดีโอที่แล้ว วิวัฒนาการเป็นชีววิทยาสมัยใหม่ ที่มีการศึกษาเพื่อหาข้อมูลให้กับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิต เช่นเดียวกับไวรัสหวัดที่ได้พูดไปแล้ว ทำให้เข้าใจถึงจีโนม เข้าใจถึงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ ในแต่ละวัน แต่ละปี อย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยที่เราไม่รู้ตัว วิวัฒนาการจึงเป็นชีววิทยาสมัยใหม่ ที่ศึกษาหาคำตอบให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นมา โดยมี Natural Selection เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ เป็นพื้นฐานของชีววิทยาสมัยใหม่ ดังนั้นถ้าใครไม่ยอมรับเรื่อง Natural Selection และวิวัฒนาการ ก็เท่ากับไม่ยอมทำความเข้าใจชีววิทยาสมัยใหม่ด้วย ส่วน Intelligent Design เป็นเพียงความเชื่อของกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ยอมรับแนวคิดตามวิวัฒนาการ ซึ่งเท่ากับเขาก็ไม่ยอมรับแนวคิดตามแบบชีววิทยาสมัยใหม่ และเมื่อพูดถึงดีไซน์หรือการออกแบบ ก็ได้ยกตัวอย่างลูกตาซึ่งเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนของสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะตามนุษย์ไม่ได้มีการออกแบบมาก่อน เพราะไม่ได้มีรูปแบบเดียว ตามนุษย์มีความหลากหลาย จึงไม่ใช่ Intelligent Design แต่ถ้าคุณเชื่อในผู้ออกแบบ มันก็จะต้องมีการออกแบบอย่างเป็นระบบ ซึ่งในการออกแบบที่ทำให้เกิดเป็นระบบขึ้นได้ มันก็คือวิวัฒนาการ ดังนั้นไม่ว่าจะมีผู้ออกแบบหรือไม่ หรือใครที่เชื่อว่าต้องมีผู้ออกแบบ ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่จะเชื่อได้ แต่ก็ขอย้ำว่า Intelligent Design ไม่ใช่วิทยาศาสตร์ มันเป็นเพียงความเชื่อ เพื่อไม่ยอมรับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่อย่างวิวัฒนาการ Intelligent Design จึงไม่ใช่ทฤษฎี เป็นเพียงแนวคิดตามความเชื่อที่พิสูจน์ไม่ได้ ไม่สามารถหาข้อมูลมายืนยันหรือทดลองซ้ำๆเพื่อยืนยันแนวคิดนี้ได้ เพราะการออกแบบสิ่งมีชีวิตตามความเชื่อนี้กระทำโดยผู้สร้าง หลักการของแนวคิดนี้คือสิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนมากจนไม่น่าเป็นไปได้ว่าจะเกิดจากความบังเอิญตามแบบวิวัฒนาการ จึงต้องมีผู้ออกแบบหรือผู้สร้างขึ้นมา จึงไม่สามารถเรียกว่าทฤษฎีได้ แต่วิวัฒนาการมันเป็นเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง ที่ทำให้สิ่งมีชีวิตในปัจจุบันมีความฉลาดมากกว่าสิ่งมีชีวิตในอดีตที่ผ่านมาถ้าย้อนกลับไปประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ปี มนุษย์ในยุคนั้นประดิษฐ์เครื่องมือที่ใช้ล่าสัตว์จากวัสดุใกล้ตัวในธรรมชาติ เช่นก้อนหิน แล้วมีวิวัฒนาการขึ้นจนสามารถประดิษฐ์เครื่องมือล่าสัตว์ที่ดีกว่าได้ ก็เป็นผลมาจากวิวัฒนาการของขนาดสมองที่โฮโมเซเปียนมีขนาดสมองใหญ่กว่ามนุษย์ยุคก่อน